สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็จะมา สอนนะครับ ลืมบอกในเป็นของ VIP นะครับไม่ต้องกลัว ก็ผมจะปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือนะครับบนที่อัพไปที่ใส่รหัสผ่านเนี่ย มันมีปัญหาตรงที่ว่า พออัพไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็ไม่ชัดบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ แต่ผมอัพไป คลิปความละเอียด 720p นะครับ แต่เวลาอัพลงปุ๊บมันแค่220ผมก็งงเหมือนกัน นะครับอันนี้ผมจะอัพ ลง YouTube นะครับ ไม่ต้องกลัว บางคนสงสัยอ้าวอัพ YouTube คนอื่นก็ดูได้สิงั้นทำไมผมจะเติม VIP ทำไม ก็ดูไม่ได้ครับดูไม่ได้อย่างไรนะครับมันจะมีตั้งค่าอยู่นะครับ นอกจากคนที่มีลิงก์เท่านั้นที่จะดูได้ ก็คือสมมติมี VIP ใช่ไหมนะครับ VIP ก็ต้องสมัครนะครับพอสมัครปุ๊บ ถ้าเกิดใครไม่สมัครก็จะเข้า VIP ไม่ได้สมมตินะครับอันนี้ผมเข้า VIP ไปนะครับ เข้าไปนะครับก็จะเห็นแล้วก็จะมีคลิป ที่เป็นอยู่บน YouTube นะครับ ดูได้ นะครับเท่านั้น คนที่ ไม่ได้เข้ามาในนี้จะไม่สามารถดูใน YouTube ได้เพราะว่ามันจะไม่โชว์รายการที่นั่นนะครับเพราะว่ามันถูกตั้งค่าไว้ นะครับถูกตั้งค่าว่าไม่โชว์รายการนะครับ จะดูได้ต่อเมื่อนะครับมีลิงก์นะครับหรือว่ามีคลิปวิดีโออยู่นะครับหรือว่ามีลิงก์เนี่ย มีลิงก์ YouTube อยู่นะครับ เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บคุณก็เจอลิงก์ YouTube เนี่ยคุณสามารถดูที่นี่ได้นะครับจะไม่สามารถเข้าไปดูใน Channel ของผมได้ นะครับจะไม่สามารถเข้าไปดูสมมติใครสมัครนะครับ Subscribe อยู่นะครับมันก็แจ้งใช่ไหมแต่ไม่สามารถดูได้นะครับ เข้าไปเนี้ยปุ๊บมาหาคลิปเนี้ยมันจะไม่สามารถมันจะไม่โชว์พูดง่ายว่ามันจะไม่โชว์ขึ้นนะครับ นอกจากจะดูจากผ่านตรงนี้เท่านั้นนะครับดูจาก ตรงนี้เท่านั้นนะครับจึงจะดูได้นะครับ แต่ตรงนี้จะดูได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็น VIP นะครับไม่ต้องกลัว ผมก็เพิ่งไปรู้มานะครับก็เลย นำมาทำนะครับ โง่ตั้งหนานะครับ YouTube มันสามารถตั้งค่าได้นะครับเนี่ย ตั้งค่า ตั้งค่าช่อง นะครับ นี่ตรงนี้นะครับความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือสามารถปรับเป็น แบบไม่แสดงก็ได้นะครับเนี่ยจะปรับเป็นไม่แบบไม่แสดงนะฮะ นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ
นะครับวันนี้ก็
วิดีโอนี้ไม่อยู่ในรายการที่แสดง เฉพาะผู้ที่มีลิงก์เท่านั้นจึงจะสามารถดูได้นะครับเนี่ยผมก็จะลิงก์นี้ไปนะครับ ก็ไปให้ดูนะฮะสมมติเป็นลิงก์นี้ก็ไปแปะไว้บนเว็บของ ผมนะครับแล้วก็เป็นของในโหมดของ VIP นะครับคุณก็จะดูได้เฉพาะในนี้นะครับจะไม่สามารถมาดูใน Channel ของผมได้เพราะมันจะไม่โชว์นะฮะ วิธีการแก้ IIS นะครับดูนะ คือของผมมันจะโชว์แต่พวกคุณไม่โชว์นะครับ เนี่ยเพราะอันนี้มันเป็น Channel ผมเนาะ มันจะไม่โชว์เนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับตรงนี้หายไปเลยก็จะไม่เห็นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมปรับเป็น ของผู้ที่กลับมานะครับเนี่ย นะครับพอเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เห็นว่าวิธีการแก้ IIS นะครับแก้ปัญหา IIS เนี่ยจะไม่มีนะครับ ก็จะเห็นกันอย่างนี้ก็ไม่เห็นไม่มีอ่ะ นะครับนี้ผมจะปรับ โอเค ปรับเป็นตัวเอง นะครับผมก็จะเห็นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมปรับเป็นเหมือนเดิม
สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาสอน
โอเค นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคนะครับช่วงนี้ก็หายหน้าหายตามาไปนาน นะครับเพราะว่า ทำเซิร์ฟมั่งทำนู่นมั่งเรื่องการเรียนมั่งต่างๆนะนะครับ อันนี้ก็ไปถอย จอ มือสองมาใหม่นะครับ <laughs> ใหญ่กว่าเดิมนะครับใช้งานง่ายกว่าเดิม นะครับ Facebook เนี่ยเอาไว้อีกจอหนึ่งคือมีจอเล็กอันเก่าเนี่ย ก็เอาไปใช้นะครับ เป็นประโยชน์มาก นะครับสำหรับใครที่มี2จอนะอีกจอนึงทำงานอีกจอนึงเล่นเฟซดูหนังฟังเพลงก็ว่ากันไปนะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ มี Facebook เอาไว้อีกจอนึงแล้ว อย่างแรกนะครับเราจะต้องมีโปรแกรมนะครับตอนนี้ผมได้โพสต์ลงไปแล้วล่ะนะครับ แต่คลิปมันยัง คือผมที่ผมทำใหม่ก็คือแก้ไขคลิปเดิมนะครับ เดี๋ยวนะผมดู แป๊บนึง ลืมเหมือนกันว่า เขาให้แก้คลิปไหนนะครับมีคนบอกมานะครับ เนี่ยคนนี้บอกมานะครับว่าให้ผมแก้ตรงนี้ มันเป็นอะไรนะครับ อะไร ผิด นะครับ ของวิธีการลงรูป item นะครับ วิธีการลงรูป item เมื่อแต่งเสร็จนะครับ แต่แต่งผมชัดเปล่าวะไม่แน่ใจนะ แต่ง ดูก่อนนะ วิธีแต่งลายปืนวิธีเพิ่มวิธีแต่งวิธีลง item ใหม่ ก็น่าจะอันนี้แหละนะครับแต่งแล้วก็ น่าจะนี้แหละ นะครับเราจะแต่งรูปแล้วก็เอานำไปลงนะครับอย่างที่ผมได้ทำนะครับ เนี่ยปลากระป๋องไม่ใช่ปลากระป๋องไอ โรซ่านะครับ พวกอะไรเนี่ย M150 เอ้ยสปอนเซอร์นะครับแล้วก็เย็นๆนะครับต่างๆนานานะครับ ก็จะมาสอนกันนะครับคือสอนไปแล้วแต่คลิปมันดูไม่ชัดนะครับอันนี้ผมก็จะลบไปเดี๋ยวก็จะเอาลิงก์ YouTube มาแปะปึ้งเลยนะครับอย่างที่บอกลิงก์จะดูได้ คนที่มีลิงก์เท่านั้นที่จะดูได้นะครับ ส่วนโปรแกรมก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น paint.net นะครับก็สามารถโหลดได้แล้วก็ Photoshop นะครับใครจะใช้โปรแกรมอะไรแต่งก็ได้นะครับตัว Photoshop ตรงเนี้ย โปรแกรมตรงเนี้ยนะครับโปรแกรมแต่งภาพอื่นก็ได้อะไรก็ได้ นะครับแต่เราจะต้องใช้ paint.net นะครับเพื่อทำการ แปลงไฟล์นะครับ โอเคก็ไปโหลดกันซะนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว ผมจะเปิดโปรแกรม Photoshop รอนะครับ แล้วก็โปรแกรม Paint.net นะครับก็จะเป็นรูปอย่างนี้ เฟซแป๊บ โอเคนะครับโอ้จอใหญ่มากนะครับเพราะว่า เปลี่ยนจอไปโอเคเดี๋ยวผมจะพับโปรแกรม Photoshop ออกนะครับ จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับใหญ่ๆเลยนะ ก็นะครับโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้แต่งรูปเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมมาใช้นี้ก็คือ เราจะต้องแปลงไฟล์ DDS นะครับในของ 4C เนี่ย มันจะมี .dds อยู่นะครับให้กลายเป็น PNG หรือว่าไฟล์ภาพธรรมดานะครับจะเป็น PNG ก็ได้จะเป็น JPEG อะไรก็ได้นะครับที่เป็นไฟล์ภาพธรรมดาที่เราดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็สามารถดูได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเป็น DDS เนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แก้ไขได้ก็จริงนะครับแต่แก้ไขได้โดยแบบ ไม่เยอะแยะนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็ต้องไปหาไฟล์นะครับที่จะทำการแปลงมานะครับที่จะทำการแปลงนะครับ ทีนี้นะครับเข้าไปนะครับ My Computer ของเรานะครับไปได้ C แล้วก็ มาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับหรือว่าตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์เรา นะ แล้วก็มาที่ bin นะครับจากนั้นมาที่ Data พอมาที่ Data เสร็จเนี่ยนะครับให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ตรงนี้อะไรนะครับเข้าที่นี่นะ จากนั้น ก็ทำการหาเลือกเลยที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นคือจะไปเปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ที่เราจะเปลี่ยนให้มันเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือ เปลี่ยนกับพวกอาหารพวกยาพวกอะไรดีกว่านะครับถ้าเกิดไปเปลี่ยนปืนนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นตัวที่แสดงว่าปืนไหนเป็นอะไรนะครับ คือจะเป็นภาพแสดงในแถบ item นะครับแล้วก็ บน Market นะครับบน Market นะครับเพราะว่า Market ก็จะโชว์นะครับโดย ดึงข้อมูลจากตรงนี้ไปโชว์นั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็จะสอนกันอยู่นี้นะคือก็ไปหามาว่าต้องการอะไรนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เป็น พวกอาหารน้ำต่างๆนานานะครับเพราะว่ามัน ไม่เป็นไรอยู่แล้วแหละเราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นปืนเป็นกระสุนหรือว่าอะไรเราก็ต้องใช้เป็นอันนั้นใช่ไหมเพราะว่ามัน ถ้าเกิดเป็นใช้ เอารูปปืนนะครับ เอาปืนไปเปลี่ยนเป็นไม้กวาดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้งงนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็จะให้เปลี่ยนเป็น <coughs> พวกน้ำพวกยา medkit bandage DX painkiller อะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมได้เปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับแต่ตอนนี้ผมมีให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องไปหาแค่โหลดมาใช้นะครับแค่คลิกตรงนี้โหลดมานะครับก็จะได้โฟลเดอร์ มา2โฟลเดอร์ถ้าเกิดแตกไฟล์มานะครับจะมี item 1กับ item 2นะครับเดี๋ยวมาแยกให้ดู นะครับ item 1กับ item 2จะแตกต่างยังไงนะครับ item 1นะครับมาดูที่รูปนะครับจะเป็นอันเดิมนะครับก็จะเป็นพวกขนม MR แล้ว MRE แล้วก็พวกช็อกโกแลตอะไรต่างๆซุปแฮมน้ำอะไรต่างๆนานานะครับ เฮ้ยอันนี้มันมั่วมานะครับ <laughs> จริงๆมันไม่มีนะครับคือผมทำไปครั้งนึงนะครับมัน มั่วมา แต่ที่โหลดเนี่ยไม่มีนะครับตาน้ำตาเสกเนี่ยไม่มีอยู่ในนี้ นะครับ <coughs> โอ้ย ลืมไป เปิด2จอนะครับทะลุไปด้านหนึ่งเลย โอเค และอีกอันนึงอันที่2คืออะไรนะครับอันที่2ก็ดูที่รูปนะครับ รูปนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนหมดแล้วนะครับได้ทำการเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ทำไมต้องให้โฟลเดอร์1ที่เป็นชื่อ item 1กับ item 2มานะครับ คือ1นะครับถ้าเกิดคุณไม่ต้องการเปลี่ยนอะไรเนี่ยคุณสามารถใช้โฟลเดอร์ item 2ไปลงได้เลยนะครับไปลงใน เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิด ใครแบบอยากทำด้วยตนเอง อะไรอย่างนี้นะครับอยากทำด้วยตนเอง แล้วไม่รู้ไฟล์ไอ้พวก item เนี่ย พวกไฟล์พวกขนมอะไรเงี้ยมันชื่ออะไรบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ คือเรามีให้อยู่แล้วนะครับเราจัดสรรมาให้แล้วนะครับก็สามารถนำไปแก้ไขได้เลย นะครับไม่ต้องมาเสียเวลาไปนั่งหานะครับเพราะผมแยกมา2อันนะครับ อันเดิมกับอันที่แก้แล้วนะครับถ้าเกิดใครพอใจกับที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้เลยนะครับก็สามารถก๊อป ไฟล์พวกนี้ไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ คลิปนี้ที่ทำขึ้นมาคือจะสอนวิธีการแก้ไขครับว่าไง นะครับให้ดาวน์โหลดมานะครับแล้วเข้ามาที่โฟลเดอร์ item 1นะครับ ใครจะเข้าโฟลเดอร์ item 2ก็ได้แต่มันจะงงนะครับมันจะงงคือ มันแล้วแต่คนชอบอะคือ item 2เนี่ยมันทำการเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วคุณก็ไม่รู้เช่นคุณมาเอา item 2ไปใช้งานเนี่ย คือเอาไปแก้ไขเนี่ย คุณก็จะงงเฮ้ยเล เลแล้วพี่ตูนเขา เปลี่ยนจากเลนี่เป็นอะไรวะอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นเนี้ย อย่างเช่นเลผมเปลี่ยนจากไอ้นี่เป็นเลนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาเอา item 1นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขกันนะครับ โอเคนะครับจะเอา item 1มาแล้วทีนี้ยังไงนะครับ คือในไฟล์โฟลเดอร์ item 1เนี่ยจะมีไฟล์ DDS ให้เราแล้วนะครับ นะฮะคุณก็คือการใช้งานเนี่ยหรือว่าการแก้ไขเนี่ย นำไฟล์ DDS เนี่ยมาเปิดด้วยโปรแกรมตัวนี้นะครับเพราะโปรแกรมตัวนี้จะมีไฟล์อ่านไฟล์ DDS อยู่นะครับผมจะเอามาอันเดียวแล้วกันนะครับ คลิกลากมาก็มาวางที่โปรแกรมได้เลย ผมจะ open นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใครจะทำอะไรก็เอามาให้หมดนะครับเอามาให้หมดเลย ก็มาวางเดียวนะครับมันก็จะขึ้นเพิ่มตามนี้ข้างบนนะครับแต่ทีนี้ ผมทำมาให้แล้วนะครับ เอ้ยอย่างลืมบอกนะครับคือพอเอามาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะเอามาให้ดู นะครับเอามาทั้งหมดนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาแต่มันจะเป็นไฟล์ DDS นะครับ คือเราต้องแก้ในโปรแกรมนี้เท่านั้นแต่ทีนี้ คุณอยากผมอยากใช้ Photoshop แก้มันมี Object มันมีพวก ดัดแปลงได้เยอะนะครับ อย่างเช่นพวกเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัดรูปใส่ตัดนี่ใส่ทำสีทำแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเก่งเรื่องโปรแกรมนี้นะครับ แต่โปรแกรมนี้มันทำไม่ค่อยเยอะนะครับ คือ ยุ่งยากในการทำหรือว่าแบบเฮ้ยโปรแกรมนี้กูไม่ค่อยรู้จัก มันทำยังไงใช้แก้อะไรยังไงนะครับ ก็ ทำได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมนี้เปิดนะครับ ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนี้เปิดเอานะครับ เราจะต้องแปลงไฟล์จาก DDS ให้เป็น PNG นะครับ วิธีการทำก็คือ นะครับ คลิกที่ รูปนั้นที่เราจะทำการเซฟนะครับ จากนั้นกดไฟล์นะครับ Save As นะครับ จากนั้นไปโฟลเดอร์ที่เราได้จัดเก็บไว้ เช่นหน้าเดสก์ท็อปอะไรก็ว่าไปครับ สร้างโฟลเดอร์สมมติก็เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนจาก DDS ให้กลายเป็น PNG นะครับ จากนั้นกด Save แล้วกดโอเค แล้วก็โอเคไปนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทั้งหมด กี่รูปเนี่ย มี100รูปก็ทำเซฟอย่างเงี้ย100รูปนะครับ พอเซฟเสร็จนะครับ ก็ใช้งานได้เลย แต่ทีนี้ผมจัดทำมาให้แล้วนะครับ คือผมแปลงไฟล์มาให้แล้ว อยู่ในโฟลเดอร์รูปนะครับ Item 1แล้วก็โฟลเดอร์รูปเนี่ย ผมทำการแปลงมาเป็น PNG ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ PNG image นะครับ แปลงมาให้แล้ว ทีนี้คุณก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย หรือว่าไปแก้ไขได้เลยนะครับ ผมก็จะ Open ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ หรือว่าลากก็ลากมาวางนั่นเองเนี่ย จะเปิดมาทั้งหมด นะครับ ผมจะเปลี่ยนอะไรดีนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเดทแล้วกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ใช้ยางลบนี่แหละ ลบมันทิ้งไปนะครับ ลบอันเก่าทิ้งไป นะครับ ลบอันเก่าทิ้งไป แค่นี้วิธีการลบ นะครับ แล้วก็ไปหาภาพมาใส่แทนก็แค่นั้นแหละนะครับ มันไม่ยากเลย นะครับ จากนั้นก็เซฟเป็น PNG เหมือนเดิมนะครับ ไอ้สมมติเป็นแดดเป็นเดทนะครับ ผมก็ไปหาภาพมา ยังอยู่ ลบให้ครบนะครับ ลบให้หมด ตรงนี้นี่นะ ตรงไหนอีกวะ อ๋อตรงนี้ ก็ลบให้หมดนะครับ ให้มันหายไปหมด โอเค แปลว่าหมดแล้ว <laughs> นะครับ สมมติมันหมดแล้วนะครับ คือลบให้หมดแล้วนะครับ เราก็ไปหารูปมาที่เราต้องการนะครับ ไปหารูปอะนะครับ อย่างนี้ครับ <laughs> ในตาวิไลนะครับ สมมตินะครับ ก็พอได้รูปมานะครับแล้วทีนี้รูปมัน ยังไงเฮ้ยมันแบบเป็นพื้นหลังแบบมันไม่เห็น เราจะลบพื้นหลังจะลบยังไงนะครับลบที่เราไม่ต้องการ กดคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาในอันล่างนะครับจากนั้นกดคลิกได้เลยนะครับ ไม่ต้องการอะไรก็ลบอีกนะครับไม่ต้องการอะไรก็ลบไป นะครับ สมมติพอใจนะครับ เราทำการดึงลากลงมานะครับ กากบาทไป นะครับส่วนนี้ เฮ้ยมันใหญ่เกินไปนะครับกดชิปนะครับกดชิปค้างไว้แล้วกดดึง ย่อมาถ้าเกิดไม่กดชิปนะครับ ส่วนคือการย่อขยายส่วนมันจะ ไม่ไป smooth ไปด้วยกันนะครับ มันจะไม่สมดุลนะครับไม่สมดุล เราต้องกดชิปด้วยแล้วก็ย่อนะครับทีนี้ก็มาวางตามที่เราต้องการวางกลาง นะครับ ตอนนี้พอ เราต้องการอันนี้สมมุติขึ้นมานะครับอันนี้คือ bandage เราก็ไปหารูปผ้าพันแผลอะไรก็ได้ในตาม ใน Google นะครับที่มันเป็นรูปภาพนะแล้วแต่เรานะครับเราก็ไปหามานะครับแต่ทีนี้ผมขี้เกียจไปหาแล้วผมเอามีรูปก็มาทดลองให้ใช้กันดูเลย นะครับอันนี้ ผมก็ลบรูปออกพอลบเสร็จนะครับผมก็มาวางนะครับพอวางเรียบร้อย นะครับ แล้วกดนะครับแล้วกดข้างบนตรงนี้นะลูกศรเนี่ย แล้วมันจะขึ้นแล้วกด apply นะครับ นะครับ แล้วไงต่อนะครับก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นเราก็เซฟนะครับ การเซฟเนี่ยจะต้องคลิกที่รูปใดรูปที่เราจะเซฟสมมติเราจะเซฟรูปนี้นะครับเราต้องกดคลิกที่รูปเพื่อให้มันแสดงรูปขึ้นมา จากนั้นกดที่ไฟล์นะครับแล้วกด เซฟนะครับมันก็ขึ้นอย่างนี้นะครับคุณก็ไปโฟลเดอร์ที่คุณจะเซฟ นะครับ ส่วนชื่อไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับพวกชื่อเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันเลยให้มันเป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ จากนั้นคุณเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ ชนิดให้เป็น PNG นะครับเป็นไฟล์เดิมของมันนั่นเอง PNG จากนั้นกด save นะครับ save โอเคนะครับ จากนั้นก็ไปดูเช็ค นะครับตอนนี้ bandage กลายเป็นตาวิไลผมแล้ว นะครับ ก็ไปทำกับรูปอื่นๆนะครับพอทำครบนะครับพอทำครบ สมมติทำครบแล้ว ผมเอานี้มา สมมติเราแก้อย่างนี้แล้วนะครับแก้ครบแล้วแล้วทำยังไงต่อ นะครับเราก็ Open ด้วยโปรแกรม Norton เช่นเคยนะครับ ผมลากมาแล้วก็ลากมาใส่โปรแกรมนะครับมันจะทำการเปิดให้อัตโนมัติ ทีนี้ผมแก้หมดแล้ว แล้วทำไงต่อนะครับ ผมก็ต้องแปลงจาก PNG นะครับ แปลงไฟล์จาก PNG ให้เป็น DDS เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่มันเป็นนะครับ วิธีการแปลงก็เหมือนเดิมก็กด save as นะครับ ไฟล์ save as ถ้าปรับตรงนี้เป็น PNG เอ้ย ปรับตรงนี้จาก PNG นะครับ ให้กลายเป็น DDS นะครับ จากนั้นกด save แล้วกดโอเคโอเค แล้วก็ไล่ save ไปทีละรูปละรูปละรูป มันไม่สามารถ save ได้ทีรูปเดียว เอ้ย ไม่สามารถ save ได้ครั้งเดียวจบนะครับ ก็ save ทีละรูปละรูปไปนะครับ มี100รูปก็นั่ง save เป็น100ครั้ง นะครับ ก็ save พอ save เสร็จนะครับ ก็ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บนะครับ ทีนี้ save เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น DDS ไฟล์อย่างนี้นะครับ จากนั้นวิธีการลงยังไงนะครับ ก็ก๊อปมา แล้วไงต่อนะครับ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ไปที่ bin นะครับ ไปที่ Data มาที่นี่นะครับ แล้วก็มาที่นี่ คือมาวางที่เดิมแหละนะครับแล้วก็วางไป กดปึ๊บนะครับ ทีนี้ผมไม่วาง วางก็ได้ นะครับวางทับแล้ว พอทับเสร็จทำไง ก็ build นะครับ มาที่ bin นะครับ มาที่ rs build นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะทำการ build พอ build เสร็จเราก็เข้าเกมนะครับ รูปทั้งหมดที่เราแก้มันก็จะเปลี่ยน นะครับ ตามที่เราได้ทำการแก้ไขมันเองนะครับ หรือว่าแต่งไปนั่นเอง นะก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการ แก้ไขหรือว่าเปลี่ยนรูปภาพของ item นะครับ คือเราจะไปทำปืนจะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่นี้อย่างที่ผมบอกมันจะไม่เข้ากันนะครับ เพราะว่ารูปคือรูปมันจะเป็นในเกมนะครับ มันเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนแค่รูปเฉยๆอย่างที่ผมบอก มันจะเปลี่ยนแค่รูปนะครับ เปลี่ยนรูปที่อยู่บน ร้านค้า แล้วก็เปลี่ยนรูปที่อยู่บนแถบ item นะครับ ไอช่อง1ช่อง2ช่อง3เนี่ยเวลากด Inventory ดูเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นรูปที่เราได้แก้ไป นะครับ แต่รูปภาพในเกมเนี่ยรูป เช่นเวลาเราเห็นตอนถือเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการ แก้ไขนะครับ นะฮะ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ โปรแกรมก็มีให้โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอัปโหลดให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับใครที่เติม VIP ไปนะครับ ก็ผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่มีค่อยมีอะไรอัปเดตให้VIP เลยนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ ก็จะพยายามหา อะไรดีๆมาให้กับสำหรับ ผู้ที่สมัคร VIP ให้กับเรานะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า นะครับ โอเค